ทราเลโลทาลาลาบอมบาเรโรคอโคดิราทุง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 สะโฮเลลิน่าคาปูชิน่าคาปูชิโนเอสซาซิโนมิวกี้พรุ่งนี้วันจันทร์แล้วนะทำการบ้านเสร็จหรือยังเนี่ยลูก ยังไม่ทำสักวิชาเลยค่ะแม่ทราเลโลทาลาลาบอมบาเรโรคอโคดิราทุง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 สะโฮเลลิน่าคาปูชิน่าคาปูชิโนเอสซาซิโนแล้วนี่ลูกท่องอะไรอยู่เนี่ยแม่ไม่เห็นเข้าใจเลย แม่ไม่ต้องเข้าใจหรอกค่ะมันไม่ใช่เรื่องของผู้ใหญ่ทราเลโลทาลาลาบอมบาเรโรคอโคดิราทุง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 สะโฮเลลิน่าคาปูชิน่าคาปูชิโนเอสซาซิโนนับวันฉันยิ่งงงกับลูกของตัวเองโดนผีสิงหรือเปล่าเนี่ยวันๆท่องภาษาอะไรก็ไม่รู้แปลกๆทุงทุงทุงอะไรก็ไม่รู้ทั้งวี่ทั้งวันฉันแล้วไม่เข้าใจเลย มิวกี้ถึงเวลากินข้าวแล้วจ้ะลูกค่ะแม่ทราเลโลทาลาลาบอมบาเรโรคอโคดิราทุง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 สะโฮเลลิน่าคาปูชิน่าคาปูชิโนเอสซาซิโนเวลากินก็ตั้งใจกินข้าวอย่างเดียวไม่ได้หรอจะมาท่องภาษาอะไรแปลกๆอีกเนี่ยหนูหยุดไม่ได้หรอกค่ะแม่เพื่อนหนูเขาก็ท่องเป็นทุกคนหนูต้องท่องให้ได้ตามเพื่อนทราเลโลทาลาลาบอมบาเรโรคอโคดิราทุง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 สะโฮเลลิน่าคาปูชิน่าคาปูชิโนเอสซาซิโนโอ๊ยฉันละกลุ้มใจกับลูกตัวเองทราเลโลทาลาลาบอมบาเรโรคอโคดิราทุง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 สะโฮเลลิน่าคาปูชิน่าคาปูชิโนเอสซาซิโนมิวกี้แม่ชักจะหมดความอดทนกับลูกแล้วนะลูกท่องอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระมากเลยเอาเวลาไปท่องสูตรคูณไม่ดีกว่าเหรอลูกไม่เอาหนูไม่ท่องสูตรคูณมันยากไอ้ทุงทุงทุงอะไรของลูกเนี่ยยากกว่าท่องสูตรคูณอีกนะแม่ว่าแม่เดี๋ยวหนูจะสอนแม่พูดนะลองพูดตามหนูเดี๋ยวหนูจะพูดช้าๆไม่เอาแม่ไม่พูดพูดเดี๋ยวนี้แม่หนูบอกให้พูดแม่ก็ต้องพูดทาราเลโลทาลาลาทาลาทะเล ใช่ไหมไม่ใช่ต้องทาราเลโลทาลาลาทาเลโลทาลาลาอืมต่อนะบอมบาดิโรคอโคเดราบอมบาดิโลคอ โคดิลาทุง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 สะโฮทุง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 สะฮูบาเลริน่าคาปูชิน่าบาเลริน่าคาปูชิน่าคาปูชิโนเอสซาซิโนคาปูชิโนเอสซาซิโนโอ้ยยากอ่ะต่อไปแม่ต้องท่องแบบนี้กับหนูทุกวันโอ้ยไม่เอาด้วยหรอกแม่จำไม่ได้พูดครั้งเดียวพอไม่ได้ยังไงแม่ก็ต้องท่องไม่อย่างนั้นหนูจะไม่คุยด้วยแล้วก็จะไม่ทำการบ้านโอ้ยฉันเรากลุ้มใจกับลูกตัวเองจริงๆท่องอะไรก็ไม่รู้มีแต่คำประหลาดประหลาดท่องคนเดียวยังไม่พอนะมาบังคับให้ฉันท่องด้วยเฮ้ยคราวหน้าฉันไม่ให้ลูกเล่นโทรศัพท์แล้ว เธอดูนี่สิว้าวตุ๊กตาใช่แล้วฉันอยากได้อะฉันก็เลยขอให้แม่ซื้อให้ไม่ใช่แค่เธอหรอกนะที่มีตุ๊กตา Italian brainrot นี่ไงฉันก็มีว้าวตุ๊กตาคาปูชิโนเอสซาซิโนใช่ งั้นเราเอาตุ๊กตาของพวกเรามาเล่นด้วยกันนะเล่นแบบที่พวกเราสองคนเป็นเพื่อนกันไง ได้เลย พวกเธอคุยอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะอ้าวมิวกี้มาแล้วเหรอทำไมเธอมาช้าขนาดนี้เนี่ย มิวกี้ดูสิอะไรอยู่ในมือพวกเราสองคน นั่นตุ๊กตาอะไรเหรอ ฉันไม่รู้จักอ่ะ หน้าตาของมันดูแปลกๆเนาะ ตายแล้วมิวกี้เธอไปอยู่ไหนมาเนี่ย ไม่รู้จักตุ๊กตาในตัวละคร Italian brainrot ได้ยังไง นั่นดิ เธอไม่รู้จักได้ยังไง เขาดังจะตาย ตุ๊กตาพวกนี้ใครๆก็รู้จัก เด็กสองขวบยังรู้เลย ฉันไม่รู้จักอ่ะ โอ๊ยมิวกี้ฉันจะบ้าตาย เธอไปอยู่ไหนมาเนี่ย ไม่มีโทรศัพท์ใช้หรือไง ตัวที่ฉันถืออยู่เนี่ยชื่อคาปูชิโนเอสซาซิโนได้ เดี๋ยวฉันจะพยายามไปหาดูแล้วกันนะ ดีจะได้คุยกับคนอื่นเขารู้เรื่อง นี่แน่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 ฉันมาแล้วจ้ะพวกเธอมิวกี้ทำไมเธอมาตัวเปล่าอ่ะ แล้วมันทำไมหรอ ฉันก็มาแบบนี้อยู่แล้วนี่ทำไมเธอยังไม่ซื้อตุ๊กตามาเล่นกับพวกเราอีกเนี่ย ถ้าเธอยังอยากเป็นเพื่อนกับพวกเรา ก็ต้องซื้อตุ๊กตา Italian brainrot มาเล่น เอาตัวไหนก็ได้ ก็ฉันไม่ชอบนี่นา แล้วฉันก็ไม่ได้อินอะไรขนาดนั้น ฉันว่านะพวกเธอก็อย่าอินกับมันนักเลย มันเป็นแค่กระแสชั่วครั้งชั่วคราวอ่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ตกลงเธอจะไม่ซื้อตุ๊กตา italian brainrot แบบพวกเราใช่ไหม ก็ฉันเปลืองเงินน่ะ ไม่รู้จะซื้อมาทำไม กินก็ไม่ได้ หน้าตาก็ไม่เห็นจะน่ารัก เปลืองเงินเปล่าๆซื้อมาก็ไม่มีประโยชน์เธอพูดอะไรออกมา มาหาว่าตุ๊กตาของพวกเราไร้ประโยชน์ได้ยังไง ก็ฉันพูดความจริงนี่นา ถ้าเธอไม่ซื้อพวกเราก็จะเลิกคบกับเธอ ฉันแนะนำให้เธอซื้อทาราเรโรทาราร่านะ มันคือตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย มันเหมือนปลาฉลามที่มีสามขา แล้วก็ยังใส่รองเท้าด้วย เท่สุดๆไปเลย ฉันว่ามันสิ้นเปลืองเงินโดยใช่เหตุ ถ้าเธอไม่ซื้อพวกเราก็จะเลิกคบกับเธอ พวกเราจะรับเธอเข้ากลุ่มอีกครั้งก็ต่อเมื่อ เธอมีตุ๊กตา italian brainrot เท่านั้น ฮะ เรื่องแค่นี้ถึงกับจะเลิกคบเพื่อนเลยเหรอ ฉันว่าพวกเราไปกันเถอะ ใช่ ฉันก็ไม่อยากเล่นกับคนที่ไม่เข้าพวก เชอะ ไม่อยากคบก็เรื่องของพวกเธอเถอะ มีเพื่อนไร้สาระแบบเนี้ยฉันก็ไม่อยากมีเหมือนกัน นี่มันตุ๊กตาทุงทุงทุงนี่นะ ใครเอาเขามาทิ้งเนี่ย เขาไม่รู้หรอกว่ามันกำลังดัง ในเมื่อไม่มีใครต้องการมัน ถ้าอย่างนั้นฉันขอแล้วกันนะ ไปอยู่กับฉันที่บ้านนะจ๊ะ แม่คะ อ้าวลูกกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะแม่ นั่นตุ๊กตาอะไรอ่ะ ดูแปลกๆ ไม่เห็นน่ารักเลย ตุ๊กตาทุงทุงทุงสฮูค่ะแม่ แล้วลูกไปเอามาแต่ไหนเนี่ย เอามาแต่กองขยะค่ะ สงสัยมีคนเอามาทิ้ง เอาไปทิ้งที่เดิมเถอะลูก แม่ว่ามันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อะไม่ค่ะแม่ หนูชอบตุ๊กตาตัวนี้ หนูจะเก็บไว้ หนูจะให้เขานอนกับหนูทุกคืนเลย เงินก็แล้วแต่ลูกจ้ะ มิวกี้พี่ขอเล่นตุ๊กตาทุงทุงทุงด้วยหน่อยสิ ไม่ น่าขอเล่นหน่อย ก็บอกว่าไม่ไง เฮ้ยขอเล่นแป๊บเดียวเองทำไมต้องห่วงด้วยเนี่ย ก็บอกว่าไม่ว่าไม่ไงเซาซีอยู่นั่นแหละ มิวกี้ทำไมต้องตะคอกใส่พี่ด้วยเนี่ย พี่ตกใจหมดเลย กลับห้องเธอไปได้แล้วเราอย่ามากวนใจฉันอีก จ้า เป็นอะไรล่ะจ๊ะลูกทำไมหน้าตาดูกังวลจัง ก็น้องน่ะสิแม่ ช่วงเนี้ยเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ อารมณ์ร้ายมากเลย เหมือนไม่ใช่มิวกี้คนเดิม วันๆเอาแต่ขลุกตัวอยู่ในห้องเล่นตุ๊กตาทุงทุงทุงอะไรนั่น หนูว่ามันแปลกมากเลยนะแม่ แม่ก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน ตั้งแต่มีตุ๊กตาทุงทุงทุงนั่น น้องก็เอาแต่เก็บตัวเงียบ ไม่พูดไม่จาไม่ค่อยร่าเริงเหมือนเมื่อก่อนเราจะทำยังไงกันดีคะแม่ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะลูก ฮะ อะไรนะ เธอจะให้ฉันทำอะไรหรอ
ฆ่ามัน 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 ฆ่าให้หมดทุกคน
ได้ ฉันจะทำตามคำสั่งเธออ้าอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา นี่เราฝันไปเหรอเนี่ย ทำไมเราฝันว่าไอ้ตุ๊กตาทุงทุงทุงจะฆ่าเรานะ ในฝันมันเหมือนจริงมากๆเลย แถมยังน่ากลัวมากด้วย อ้าวมิวกี้มาหาพี่ทำไมดึกดึกดื่นดื่นเนี่ย พี่ถามเธอทำไมเธอถึงไม่ตอบ มาหาพี่ทำไมตอนดึกๆเนี่ย มาเอาชีวิตแกไงล่ะ ตายซะเถอะ นี่แน่ <laughs> ทุงทุงทุงฉันจัดการมันเรียบร้อยแล้วนะ
ดีมาก ทำดีเดี๋ยวมีรางวัล
เอะอะอะไรกันเนี่ยลูก ฮะ ลูกทำไมไปนอนอยู่ตรงนั้นล่ะจ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มิวกี้นี่ลูกเป็นคนทำพี่เหรอ หนูไม่ได้ทำ ไม่ใช่ลูกเราจะใคร ในห้องนี้มีแค่ลูกกับพี่อยู่กันสองคนนะ ทุงทุงทุงทำต่างหาก ฮะ ทุงทุงทุงทำเหรอ เป็นไปไม่ได้ มันเป็นตุ๊กตานะ
ฆ่ามัน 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 ฆ่าให้หมดทุกคน
ได้ ฉันรับคำสั่ง ตายซะ นี่แน่
Tung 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 sahur.
มิวกี้ลูกแม่มีอะไรจะให้ อะไรเหรอคะแม่ หนูตื่นเต้นจังเลย หลับตาก่อนสิจ๊ะ ค่ะ นี่ไงจ๊ะลูก ว้าว ตุ๊กตาทุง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 ซะฮูแม่ซื้อให้หนูเหรอคะ ใช่จ้ะลูก แม่ใจดีที่สุดเลยค่ะ หนูรักแม่ แม่เห็นลูกพูดทุงทุงทุงทั้งวัน คิดว่าลูกน่าจะชอบ หนูชอบมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ เห็นลูกมีความสุข แม่ก็มีความสุขด้วย คุยอะไรกันอยู่เหรอคะ พี่ดูสิ แม่ซื้อตุ๊กตาทุงทุงทุงให้หนูได้แหละ นี่แม่ซื้อให้แต่น้องเหรอ ใช่จ้ะลูก งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ มิวกี้ลูกดูซิว่าแม่ซื้ออะไรมาให้ อะไรล่ะคะแม่ แม่ทำหนูตื่นเต้นอีกแล้วเนี่ย นี่ไงจ๊ะ กล่องสุ่มตัวละคร italian brainrot ว้าว สุดยอดเลยค่ะแม่ แม่รู้ใจหนูมากเลย ช่วงเนี้ยเขากำลังฮิตกันอยู่พอดี รับไปสิจ๊ะลูก ขอบคุณนะคะแม่หุย งั้นหนูขอไปแกะกล่องสุ่มดูก่อนนะคะ อยากรู้ว่าเขาให้อะไรมาบ้างจ้าลูก เฮ้ย ทำอะไรอยู่หรอมิวกี้กำลังจะเปิดกล่องสุ่มนะดิ เฮ้ยนั่นมันกล่องสุ่มตุ๊กตา Italian brainrot นี่ แม่ซื้อให้เธออีกแล้วหรอ ใช่แล้วแม่ซื้อให้หนู ดีจังเธออยากได้อะไรแม่ก็ซื้อให้เธอหมดเลย พี่มาลุ้นกล่องสุ่มกับหนูไหม ไม่เอาหรอกเชิญเธอตามสบายเถอะ มิวกี้ลูกดูสิจ้าว่าแม่ซื้ออะไรมาให้อีกแล้ว ว้าวตุ๊กตาคาปูชิโน่แอสซาซิโน่แม่ซื้อให้หนูอีกแล้วเหรอคะเนี่ย ใช่จ้าขอบคุณนะคะแม่แม่ใจดีกับหนูที่สุดเลย แม่คะแล้วหนูล่ะแม่ไม่คิดจะซื้อตุ๊กตาให้หนูบ้างเหรอ ลูกชอบ Italian brainrot ด้วยเหรอแม่ไม่รู้จริงๆ ก็ชอบอยู่นะคะ อาจจะไม่ชอบเท่าน้อง แต่เห็นน้องเล่นตุ๊กตาหนูก็อยากได้บ้าง แต่แม่ไม่เคยถามถึงความต้องการของหนูเลยสักนิด ในสายตาของหนูแม่ลำเอียงที่สุด แม่ขอโทษนะจ๊ะที่ลืมนึกถึงจิตใจลูกค่ะแม่ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวแม่จะไปซื้อตุ๊กตา Italian brainrot มาให้ลูกนะจ๊ะลูกอยากได้ตัวอะไรหนูอยากได้บาเลริน่าคาปูชิน่าค่ะได้จ้าเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้งั้นระหว่างที่แม่กำลังจะซื้อให้พี่เรามาเล่นด้วยกันนะคะก็ได้จ้ะเอาไปคนละตัว